นี่ครับ
เรียกว่า Amazing Thailand ครับ
โอเคแน่นอนนี่ครับ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าแห่งวันแห่งความรักนะครับมีความรักโอ้โหนี่ครับวันนี้อย่างเต็มเปี่ยมนะครับรักคุณพ่อรักคุณแม่ไหว้คุณพ่อไหว้คุณแม่และเพื่อนสนิทและก็ความรักสำหรับนะครับคนซึ่งเข้าใจกัน14 กุมภาพันธ์มาถึงมวยคู่เอกนำรายการพี่กบ
ครับทางด้านมุมแดงนี่ถุงเงินนายกเอท่าศาลาครับจากท่าศาลานครศรีธรรมราชน้ำเงินนี่ ทางด้านกายสิทธิ์ลูกกรมหลวงครับจากอำเภอละแมจังหวัดชุมพร127 ปอนด์เท่ากันครับไฟแดงเมื่อเช้านี้ช่าง128ลดไป1 ปอนด์ กรรมการหัสนัยชัยรัตน์ครับตัดสินชี้การบนเวที ดูครับว่าคู่เอกนำรายการในวันวาเลนไทน์ต่อยกันยังไงติดตามกันไปครับพี่น้องแฟนมวยที่ชมกันทางหน้าตู้
ทางด้านสะเก็ดดาวนี่ครับนายกเอผ่านไปแล้ว1สอบผ่าน วันนี้ทางด้านถุงเงิน จะมีเงินเข้ากระเป๋าเยอะไหม14 กุมภาพันธ์ต้องลุ้นกันต่อนะครับชาวท่าศาลา จังหวัดชุมพรนะครับถ่ายทอดสดที่นี้บอกว่าโอ้ยฟังชัดสัญญาณดีจริงๆนะครับคุณไก่เมืองคอนและคุณคมนี่ครับ
พอพูดถึงชุมพรแล้วก็ฝากความคิดถึงไปยังจ่าบ่าวกองสืบครับ ผู้ใหญ่ป้อมทำสิง
นานๆ ปูสิทธิ์โกหมายก็อยู่ชุมพรด้วยนะครับช่วงนี้ทำธุรกิจอยู่ที่นั่น วงการมวยก็เห็นหน้าแค่ตากันก็ทักทายกันบ่อยนะครับ แม้จะห่างไกลกันแต่หัวใจยังอยู่ใกล้กันเสมอ
นี่เป็นเกมในยกแรกครับของมวยคู่เอกนำรายการครับถุงเงินแดง น้ำเงินนี่กายสิทธิ์
คู่นี้ห้ามกระพริบตานะพี่คมผมว่าผมกลัวจริงๆนะครับ ของแดงนี่ถุงเงินนี่หนักทุกลูกเลยนี่ครับมีหมัดแล้วก็มีศอกที่อันตรายส่วนน้ำเงินฟอร์มหลังคุณคมก็กล่าวเลยนะครับว่าแพ้ไม่เป็นเข้าที่หนึ่งตลอด
ก็ถือว่าสดใสซาบซ่าด้วยกันทั้งมุมแดงและก็น้ำเงินครับฟอร์มการชก3ครั้งหลังนี่วินรวด ดูครับว่าใครจะทำสถิติ ชนะรวดเป็นไฟที่4แฟนมวยก็ติดตามชมเชียร์กันไปครับ
แล้วใครจะถูกลบสถิติด้วยนะครับ นี่เป็นยกแรก
แล้ววันพรุ่งนี้นี่ นะครับวันพรุ่งนี้ สนามมวยจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีมวยให้ชมครับกำนันทวิยศเพชรวงศ์ร่วมกับนายกเออภินันท์ชวลิตเชิญพี่น้องแฟนมวยมาชมกันนะครับ
คู่มวยกันน่าดูนะครับมวยใหญ่เยอะพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ท่านนายกเอทาสลาก็ให้การสนับสนุนตามปกตินะครับ
เรียกว่ามีมวยที่ไหนคิดอะไรไม่ออกบอกนายกเออภินันท์ชวลิตครับ
เดี๋ยวนี้เนื้อหอมไปหมดเลยนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าศาลานี่คุณกบ
โอ้โห
ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดนะครับหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสตลอด
และวันพรุ่งนี้นี่นายกเอก็ไปสนับสนุนรายการมวยศึกวันหมวดหมูสกาล่าครับที่โรงเรียน นะครับ บนไร่ตำบลตะปานอำเภอพรหมคีรีตำบลอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับโอ้โหดูมนขาวโชจันมณีขยี้กับสกุลเพชรเล็กสสกุลเพชรก็เป็นคู่เอกนำรายการวันพรุ่งนี้ก็ไปติดตามชมกันครับรายการนัดใหญ่วันพรุ่งนี้ ถ้าไม่ไปไหนก็มาที่นี่ครับนครศรีธรรมราชก็มีมวยชมกันหมดยกที่ 1ครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ